ในโลกยุคดึกดำบรรพ์มีสัตว์ร้ายที่เปรียบเสมือนอสูรกายใต้น้ำอาศัยอยู่มากมาย และนี่คือ 10 อันดับอสูรกายใต้น้ำในโลกยุคดึกดำบรรพ์ และก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ ผมมีช่อง YouTube สำหรับคนที่อยากสร้างรายได้ และหาเงินแบบออนไลน์ โดยช่อง YouTube นี้มีชื่อว่าหาเงินออนไลน์กับเทรดเดอร์แทน ซึ่งเนื้อหาในช่องนี้จะแนะนำวิธีการทำเงินออนไลน์โดยการเทรดแบบถูกวิธี และถ้าใครอยากหาเงินออนไลน์โดยการเทรด ก็อย่าลืมติดตามช่องหาเงินออนไลน์กับเทรดเดอร์แทนกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมชื่อแทนครับผมเป็นเทรดเดอร์นะครับ เดือนนี้ผมทำเงินได้มากกว่า 10,000 ดอลลาร์นะครับ ถ้าเพื่อนๆสงสัยว่ามันทำเงินได้อย่างไร มันทำแบบไหนนะครับ แล้วมีวิธีการแบบไหน กด Subscribe ช่อง YouTube ของผมเพื่อเรียนรู้วิธีการซื้อขาย แล้วเรามาสร้างรายได้ออนไลน์ด้วยกันนะครับ
ซึ่งตอนนี้ทางเทรดเดอร์แทนได้เปิดกลุ่มแจกสัญญาณและรับฟังข่าวสารข้อมูลฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ผ่านโปรแกรม Telegram โดยดาวน์โหลดได้ทั้ง Android iOS Windows และ PC โดยผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้วิดีโอนี้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Animal Presents ภายใต้ผืนน้ำและมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ เพียงแค่ความลึกความดำมืด และแรงดันมหาศาล ก็ทำให้คนเราเกิดความกลัวขึ้นมาได้ ทั้งยังมีสิ่งมีชีวิตปริศนามากมาย ที่ยังไม่ถูกค้นพบภายใต้มหาสมุทรอันแสนมืดมน แต่มหาสมุทรกลับทำให้เราขนหัวลุกขึ้นอีกครั้ง เมื่อในอดีตกาลมหาสมุทรเคยเป็นที่อยู่อาศัยของเหล่าสัตว์ประหลาดยักษ์ถ้าหากใครย่างกรายเข้าไปในพื้นมหาสมุทรก็อาจจะถูกอสูรกายเหล่านี้ฆ่าได้อย่างง่ายดายราวกับเป็นแมลง แต่ถือว่าโชคดีที่ในปัจจุบันพวกมันได้สูญพันธุ์ไปหมดแล้ว และในวันนี้ผมและ Animal Presents จะพาทุกคนไปรับชม 10 อสูรกายใต้น้ำที่ครั้งหนึ่งเคยแหวกว่ายอยู่ในมหาสมุทรบนโลกของเรา ซึ่งพวกมันจะมีตัวอะไรกันบ้าง และมีความร้ายกาจและน่ากลัวแค่ไหน ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ อิกทิโอซอรัส ฉายาของอสูรกายตัวนี้คือโลมาแห่งยุคจูราสสิก แต่ความจริงแล้วมันคือสัตว์เลื้อยคลานที่ดุร้ายและรวดเร็วชนิดหนึ่ง ชื่อของมันหมายความว่ากิ้งก่าปลา อิกทิโอซอรัสถูกตั้งชื่อโดยเดลาบีดและโคนิแบร์ในปีค.ศ. 1821 ลำตัวของมันมีหลายขนาดตั้งแต่ 4 เมตรไปจนถึง 18 เมตรเลยทีเดียว จากการคำนวณของซากฟอสซิลแล้ว คิดว่าน่าจะเคยอาศัยอยู่ภายใต้มหาสมุทรเมื่อราว 250 ล้านปีที่แล้ว โดยล่าปลาและปลาหมึกเป็นอาหาร ลีดอีทิส ฉายาของเจ้าตัวนี้ก็คือปลาที่ใหญ่ที่สุดในโลก ฟอสซิลของเหงือกของมันนั้นมีความกว้างมากกว่าปีกของไดโนเสาร์เทอโรซอร์เสียอีก อาศัยอยู่ในทะเลในกลางยุคจุลศิกเมื่อ 185-155 ล้านปีก่อน โดยชื่อของมันตั้งตามผู้ค้นพบคืออัลเฟรด นิโคลัส ลีดส์นักสะสมซากดึกดำบรรพ์ชาวอังกฤษลำตัวของมันยาวราว 16 เมตร มีตาขนาดเล็ก และด้วยขนาดตัวที่โตทำให้มันว่ายน้ำได้ช้า โดยใช้ฟันซี่เล็กเรียวกว่า 40,000 ซี่ กรองกินสัตว์เล็กสัตว์น้อยและแพลงก์ตอนเป็นอาหาร แม้ว่ามันจะมีลำตัวขนาดใหญ่มาก แต่เชื่อว่ามันก็ยังตกเป็นเหยื่อของปลากินเนื้อขนาดใหญ่ รวมถึงสัตว์เลื้อยคลานทะเลยุคเดียวกัน เช่นไลโอพัวเรดอน สเตทาแคนทัส เจ้าตัวนี้มีฉายาว่าฉลามที่เก่าแก่ที่สุดสูญพันธุ์ไปเมื่อราว 323 ล้านปีที่แล้ว มันไม่ได้ดุร้ายที่สุดหรือตัวใหญ่ที่สุด แต่มันเป็นฉลามที่มีรูปร่างแปลกที่สุด ถึงกระนั้นสเตทาแคนทัสเองก็มีทักษะการล่าปลาหมึกและสัตว์กระดองแข็งที่ยอดเยี่ยม ซากฟอสซิลของพวกมันถูกค้นพบในยุโรปและอเมริกาเหนือ พวกมันเป็นฉลามขนาดไม่ใหญ่ มีความยาวเพียง 70 เซนติเมตร รูปร่างทั่วไปหลายประการเหมือนฉลามในปัจจุบันแต่สิ่งที่ทำให้พวกมันโดดเด่นก็คือครีบหลังที่มีลักษณะเหมือนทั่งตีเหล็กและหนามแหลมบนหัวมีไว้เพื่อดึงดูดเพศตรงข้ามและใช้ในการข่มขู่นักล่าซึ่งถ้าหากเจอพวกมันเข้าจริงๆก็อาจทำให้เราเสียขวัญได้ไม่น้อยเลยทีเดียว เพลซิโอซอร์ ฉายาบรรพบุรุษของเนสซีเจ้าตัวนี้เคยมีชีวิตอยู่ใต้มหาสมุทรราว 135 ล้านปีที่แล้ว เพลซิโอซอร์ปรากฏตัวขึ้นตั้งแต่ยุคไทรแอสซิกตอนปลาย ประมาณ 230 ล้านปีก่อน มีคอยาวแต่หัวเล็ก ในปากมีฟันแหลมคม และสามารถลอยตัวผ่านน้ำได้ ฟันมีลักษณะรูปกรวยมีความแหลมคมแข็งแรง มากพอที่จะฆ่าสัตว์น้ำต่างๆกินเป็นอาหารได้ ด้วยความที่เป็นนักล่าที่อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหารปัจจุบันเองก็ยังคอยหลอกหลอนผู้คนในทะเลสาบล็อกเนสและทะเลสาบโอกานาแกน โดยเพซิโอซอร์ก็ถูกอธิบายว่าเป็นสัตว์ที่ยังหลงเหลืออยู่มาจนถึงปัจจุบัน อันเป็นที่มาของสัตว์ประหลาดทะเลสาบตลอดจนสัตว์ประหลาดทะเล หรือมังกรทะเลที่พบตามแหล่งน้ำต่างๆ จนถึงทะเลมหาสมุทรทั่วโลก หรือสัตว์ประหลาดล็อกเนสในสกอตแลนด์ เจเคลลอปเทอรัส เจ้าสัตว์ประหลาดนี้มีฉายาว่าเจ้าแห่งแมลงที่ครอบครองผืนน้ำ มันเคยเป็นนักล่าตัวฉกาจเมื่อราว 300 ล้านปีที่แล้ว มันคือฝันร้ายของทุกชีวิตที่อยู่ใต้น้ำ เพราะด้วยขนาด 2.5 เมตร นี่คือแมลงยักษ์ที่มาพร้อมกับก้ามขนาดยักษ์ที่สามารถจับและฆ่าทุกอย่างที่ขวางหน้าได้อย่างง่ายดาย และมันคือตัวเร่งวิวัฒนาการที่ผลักดันให้สิ่งมีชีวิตในทะเลอพยพขึ้นมาอยู่บนพื้นดิน และมันจะกินทุกอย่างที่มีขนาดตัวเล็กกว่ามัน แม้กระทั่งพวกเดียวกันเอง เฮลิโคไพรออน เจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้มีฉายาว่าฉลามปากแส้เป็นปลาดึกดำบรรพ์ที่ได้สูญพันธุ์ไปกว่า 225 ล้านปี มันจึงมีรูปร่างพิสดารเกินกว่าจะจินตนาการได้ โดยมีปากล่างม้วนเป็นวงคล้ายปากของผีเสื้อ แถมปากที่ม้วนนั้นยังเต็มไปด้วยเขี้ยวและฟันที่แหลมคมมากมาย เป็นปลากระดูกอ่อนคล้ายฉลามในปัจจุบัน คาดว่ามีลำตัวยาว 3-4.5 เมตร ไม่มีใครทราบแน่นอนว่าฟันม้วนของมันใช้งานอย่างไร แต่จากการสันนิษฐานจากฟอสซิล มันน่าจะใช้ฉีกเหยื่อเป็นชิ้นๆ โดยการใช้ฟันหั่นแบบเลื่อยไฟฟ้า ในความเป็นจริงยังไม่มีการยืนยันตำแหน่งอวัยวะส่วนนี้ว่ามันอยู่ส่วนใดของปลาฉลามชนิดนี้กันแน่ และมีหลากหลายแนวคิด ทั้งบริเวณปากปลายจมูก บริเวณคีบหลัง และบริเวณปลายหาง ไลโอพูโรดอน เจ้าตัวนี้มีฉายาว่าสัตว์เลื้อยคลานยักษ์ ความหมายชื่อของมันคือกิ้งก่าฟันเรียบด้าน เป็นตระกูลสัตว์เลื้อยคลานที่เรียกกันว่าไพโอซอร์ ซึ่งมีชีวิตอยู่ในกลางยุคจูราสสิกประมาณ 160-158 ล้านปีก่อน ศีรษะมีความยาวประมาณ1 ใน 7 ของลำตัว จากกะโหลกใหญ่ที่สุดที่ค้นพบยาวถึง 1.5 เมตร ทำให้เชื่อว่าตัวเต็มๆของมันคงยาวได้ประมาณ 10 เมตร ขณะที่มีน้ำหนักตัวอยู่ระหว่าง 2.5-5 ตัน แต่เจ้าอสูรกายตัวนี้มีความเร็วไม่มากนัก สัตว์นักล่าขนาดยักษ์นี้ใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ในทะเล ถึงแม้จะต้องหายใจอวกาศเข้าไป แต่มันไม่สามารถขึ้นจากน้ำได้ มันจึงมักคอยซุ่มสังหารเหยื่อในเขตน้ำตื้น โดยที่ไม่ให้เหยื่อรู้ตัว ดังเคิลออสเตียส เจ้าตัวนี้มีฉายาว่าอสูรกายหุ้มเกราะเป็นสกุลของปลาที่อยู่ในยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่ปัจจุบันนี้ได้สูญพันธุ์ไปแล้ว เคยอาศัยอยู่บนโลกนี้ราว 400 ล้านปีก่อน จัดเป็นปลาที่มีขากรรไกรที่แข็งแรง ที่เป็นเสมือนคู่แข่งตัวฉกาจของปลาฉลาม ในยุคต้นของการวิวัฒนาการ ปลาตัวนี้มีพลังกัดมหาศาล กัดได้รุนแรงยิ่งกว่าไดโนเสาร์ทีเร็กซ์โดยมีแรงกดทับสูงถึง 8,000 ปอนด์ตารางนิ้ว นอกจากนี้ยังอ้าปากได้เร็วมากในอัตรา1 ใน 50 ส่วนของวินาที มีลำตัวยาว 3-9 เมตร และหนักได้ถึง 3.6-4 ตัน มีโครงสร้างประกอบด้วยเกล็ดอย่างหนาและแข็งเหมือนชุดเกราะ อาหารของมันคืออะไรก็ตามที่มันอยากกิน ลิเวียธานเมลวิลเล่ อสูรกายตัวนี้มีฉายาว่าวาฬผู้ชื่นชอบการกินวาฬด้วยกันเอง เครื่องจักรสังหารในทะเลยุค 12-13 ล้านปีก่อน ความน่ากลัวของมันคือการกัดที่รุนแรงจากหัวที่มีความยาวกว่า 3 เมตร วาฬจอมโหดน่าสยดสยองตัวนี้จะฉีกร่างของเหยื่อเป็นชิ้นๆในพริบตา ด้วยฟันยาว 14 นิ้ว มันจะกินนกทะเล วาฬขนาดเล็ก โลมา และชอบกินวาฬบาลีนเป็นอาหารหลัก คาดว่าวาฬนักล่าสายพันธุ์นี้ จะฆ่าเหยื่อด้วยการพุ่งขึ้นสังหารจากใต้น้ำด้วยความเร็วสูง มันเคยแหวกว่ายอยู่ใต้มหาสมุทรเมื่อราว 13 ล้านปีที่แล้ว ขนาดตัวของมันไม่ต่างอะไรกับปลาวาฬสเปิร์มในปัจจุบัน แต่ต่างกันตรงที่เขี้ยวของมันมีความใหญ่โตกว่ามาก มันล่าโดยการกัดและขบเคี้ยวชิ้นเนื้อของเหยื่อ ขุดพบซากครั้งแรกในประเทศเปรู กระดูกฟันหน้าขนาดใหญ่แสดงให้เห็นถึงพลังกัดมหาศาล มันสามารถต่อกรกับเจ้าแห่งฉลามทั้งปวงอย่างเมกาโลดอนได้อย่างดุเดือด โมซาซอร์ เจ้าตัวนี้มีฉายาว่านักล่าที่ดุร้ายที่สุดในยุคก่อนประวัติศาสตร์ ชื่อของมันมีความหมายว่าราชากิ้งก่าแห่งแม่น้ำมิว เป็นสิ่งมีชีวิตปลายยุคครีเทเชียสที่เชื่อกันว่ามีวิวัฒนาการมาจากสัตว์กลุ่มกิ้งก่าและงู เขี้ยวและฟันของมันจะมีลักษณะงุ้มเข้า หากกัดเหยื่อเมื่อใด เท่ากับการหั่นเหยื่อออกเป็นชิ้นเล็กๆ มันเคยแหวกว่ายในมหาสมุทรเมื่อราว 70-66 ล้านปีที่แล้วแต่เหลือเชื่อที่มันมีความว่องไวและดุร้าย โมซาซอร์เป็นกิ้งก่าทะเลที่ว่ายน้ำเก่งและสามารถปรับตัวได้ดีเมื่ออยู่ในเขตทะเลน้ำตื้นและอบอุ่น ตัวเล็กสุดมีขนาดยาวประมาณ 5-9 เมตร ส่วนตัวใหญ่สุดยาวระหว่าง 16.8-20 เมตร และเป็นไปได้ที่อาจจะยาวถึง 30 เมตร หรือหนักราว 58-74 ตัน ด้วยกรามที่แข็งแรง มันจึงสามารถกัดเหล็กที่หนาจนขาดได้ และบางทีมันอาจว่ายน้ำได้ไกลถึง 118 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เหยื่อที่โมซาซอร์โปรดปรานก็คือฉลามขาวและหมึกยักษ์ หรือแม้กระทั่งโมซาซอร์ด้วยกันเอง เมกาโลดอน อสูรกายตัวนี้มีฉายาว่าฉลามขนาดใหญ่ที่สุดที่เคยแหวกว่ายในท้องมหาสมุทร เมกาโลดอนสามารถยาวได้ถึง 18 เมตร และมีฟันที่แหลมคมที่ยาวมากกว่า 7 นิ้ว และมีแรงกัดที่มีพละกำลังมากกว่าไทแรนโนซอรัสเล็ก เมกาโลดอนนั้นสามารถหนักได้ถึง 100 ตัน ในขณะที่ทีเร็กหนักได้เพียง 9 ตันเท่านั้น ทีเร็กอาจจะกลายเป็นของว่างจานด่วนสำหรับเมกาโลดอนเลยก็ว่าได้ หัวของทีเร็กสามารถเข้าไปอยู่ในปากขนาดมหึมาได้อย่างสบายๆ มัจจุราชแห่งท้องทะเลเหล่านี้ข่มขวัญท้องมหาสมุทรตั้งแต่ประมาณ 16-2 ล้านปีที่แล้ว มันล่าวาฬเป็นอาหาร ความโหดของมันก็คือ เมื่อจับวาฬเป็นเหยื่อได้แล้ว มันจะฉีกหางและครีบของวาฬออก ปล่อยให้ดิ้นทุรนทุรายพร้อมกับกัดกินเหยื่อไปด้วย และเป็นเรื่องโชคดีที่เมกาโลดอนนั้นได้สูญพันธุ์ไปตั้งแต่ 2.6 ล้านปีที่แล้ว ดูจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ จะได้มาดูคลิปใหม่ๆก่อนใคร และฝากกดติดตาม Facebook เพื่อพูดคุยและรับฟังสาระความรู้ได้ที่นี่กับ Animal Presents